นี้ มีอะไรจะมาสอนหามหัวเราะ เอาก่อน อืมชอบหัวเราะตั้งแต่เด็กเลย วันนี้พี่จอยจะมาแนะนำการแต่งตัวของวันศุกร์ชุดผ้าไหมบวก ชุดปฏิบัติงาน รีบๆหน่อยนะ เวียนหัว เวียนตา อ่ะเริ่มได้จอย
เริ่มจากหัว หมวกต้องติดกิ๊บ
คือว่าหัวปะเนี่ย ก็เริ่มจากหัวคือว่าหัวเห็นอยู่ว่าหัวแล้วหมู
เริ่มจากศีรษะ ต้องเดี๋ยว ต้องติดกิ๊บ ศีรษะต้องติดกิ๊บ เสื้อต้องติดกระดุม
เออ
กระโปรง กระโปรง
ผ้าไหมผ้าไหมผ้าไหม
ผ้าไหมกระโปรงต้องผ้าไหม
เออ
รองเท้าต้องหุ้มส้น
เหลือเข็มขัดก็จะเป็นเข็มขัดไหมไทยก็จะครบชุด
ถึงกับไหม มิกมากแต่ไม่แมทเลย
อันนี้จริงจังเราเลย